สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับแหล่งที่เราจะซื้อไก่ไข่กันนะครับ
มันก็มีไข่แล้วปล่อยละปล่อยหลาน
นี่
นี่เนี่ยเพิ่มมันกินมาเลย
คุจีร้อยได้อยู่บ่
มาน้อยก็มีครับมาน้อย
ลองให้มันโหไหม
อ๋อ
ว่าเบิ่งไก่จ้ะ
อืม โอเคครับ เอามาเลือกไว้มืออาชีพนะ
นี่ไงฮะเนี่ย
อายุกี่ก้อนนั้นอย่างไรท่านหลา
เอาจะมาอยู่ไก่ที่บ่มี
วันนี้เราให้มืออาชีพนะครับ มาเลือกไก่ไข่ให้นะครับ มือโปรนะครับ มือโปรนะครับ
ไก่ก็คือ
นี่ครับ
จ่อยมด
ดูดาบนะครับ
วิธีเลือกไก่เลือกยังไงคะ
ไก่ก็เป็นจ่อยมดคนไม่เอากิน
เมย์เนี่ยกำลังเข้า ผักเลย
ไปเอาไปเสื้อไว้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออ
เสื้อย่างที่เนี่ยมา
เอาข้อสี่เหลี่ยมเอาลงมาเลย
ต้องโจมขึ้นไป
ย้ำมาอีกจักหน่อยแน่ นั่งได้จักโตแล้วเนี่ยไปหยิบมา
โตแล้ว
<laughs>
เมื่อวานผมไม่ได้บอก
มันมีเฮาคอแล้วบัดนี้นะ
ว่าจะเคาะก่อนจ้ะ
กระซื้อมันกินไก่ไปนะฮะ
อืม ปอกอันนี้เจ้าน่ะปอกนี่ ไป
นี่เรามาซื้อไก่ไข่ครับตัวละแปดสิบนะครับแปดสิบ เหมาจนจะหมดเล้าแล้ว เดี๋ยวเราไปเลี้ยงไก่ไข่ครับ
สิบเก้าบ่สิบเก้าแล้วบ่
เมื่อกี้เอาไปตัวหนึ่ง
มีกล้วยเบอร์ด่าง
เมื่อกี้เอาไปตัวหนึ่ง
สิบแปด
เห็นไก่แล้วจนว่า พุดก็คอยเสือ จ่อยเบิดสบายไก่ เออโหหายมันกับพุดหน้าแดงเป่งเป่งคือค่อยเลย
มันหลายเด้แล้วก็ไม่ได้ <laughs> ไงอันนี้
พวกก็บอก ฮะ
ยัง ตัวใช่ ตัวไปที่ตัว สาม เป็น
ยี่สิบเอ็ด
สามเอ็ด
แล้วก็อันนี้อีก
เอ็ดสองสาม
เป็นเศร้าห้าตัวนี้เนาะ
เจ้าห้าบอก
เศร้าห้า เธอเธอเขาให้เธอมาไล่ไก่นะ โอ้ยถ้าเป็นตะก้อนนะถ้าได้แตนนะเนอะเฮ้ยนะ
แถมด้วย แถมเรื่องเอาไปซื้อซื้อกัน อืมมือเลยแหละ
นี่ คนจับไก่นะคะพนักงานจับไก่นะไม่ใช่ปอบนะคะ
ไปที่เท่าไรของ
ไก่ฉันจะเป็นลมนะสิ
มันน่ะอยู่คือคน
แน่นนะเสือลายคน
มันแน่นเอาสนีบอกผม
เออ
ยี่สิบสี่บาท ค่าจับก็หนังตาแดดมาแล้วล่ะ
ไปเรียกไป เอาเอาไปตอนปะ
กลับบ้านจูจะดงเปาะดองดอง
เออไปที่ ไม่เอาเลย
นี่ไม่น่าซีน
ที่ยิงชุบไฟเอาเลยหาห้อยอะไรผมสั่ง
แล้วเดี๋ยวมันจะเอาอยู่ที่เรา
ถึงบ้านแล้วครับรีบขนลงครับเดี๋ยวไก่เดสมอลลี่ครับ
มา
เธอไปขนสิกะกู
ไม่โอนอย่า
เดี๋ยวหนไม่เอา
ย่านไก่ ตอด
<laughs>
มือตะตู
อ่าพี่มา
อันนั้นนะ เป็นฟางใช่แล้วด้วยเป็นหาง หางตัวใหญ่มัน คุณหาไม่ไหวแล้ว
ถ้ายกไก่ก็เป็นแรงนะครับ
ตัวใหญ่มัน หางตัวใหญ่มัน
มันหนัก
หางตัวใหญ่มัน หางตัวใหญ่มัน หางตัวใหญ่มัน
ระวังทับตีนเด้อ
ไม่เอาหรอ ไม่ได้
หอลง
เจ ไม่เอาหรอ ไม่
ไปเด็กๆเข้าคอกครับเชิญครับ ไป เย้ เอาอาหารมาให้ครับ ครับ คอกยังทำไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ล้อมรั้วตะข่ายไปก่อนนะครับ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับการเลี้ยงไก่ไข่ วันนี้ก็ไปรับไก่มาสามสิบตัวแล้วก็ ซื้อจากในบ้านอีกห้าตัวเป็นสามสิบห้าตัวนะครับทั้งหมดสามสิบห้าตัว คอก ใช้คอกเก่า ตอนนี้ยังทำยังไม่เสร็จนะครับ ปรับปรุงอีกนิดหน่อยครับ นี่ครับตอนนี้เล้าไก่เรา ใส่ตะข่ายแล้วนะครับ นี่เป็นตะข่าย แล้วก็ทำประตูนะครับตะข่าย ส่วนโรงเรือนหรือเล้าไก่นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำใส่ตะข่ายอยู่นะครับ ไก่ของเราก็ เป็นสี่สิบตัวแล้วนะครับก็ซื้อมาเพิ่มอีกห้าตัว หลังจากวันก่อน มีสามสิบห้าซื้อมาเพิ่มอีกห้าเป็นสี่สิบตัวนะครับ ไก่ไข่ สภาพด้านในนะครับโรงเรือนก็ยังไม่ได้ ปรับปรุงนะครับยังไม่ได้ลงแกบนะครับ เดี๋ยวรอปรับปรุงอีกทีนะครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็สี่สิบตัวนะครับ ให้อาหาร แป๊บเดียวกินหมดเลยนะครับให้อาหารเช้าเย็นนะครับเช้าเย็นสองเวลา ตัวนี้ก็จะปล่อย เป็นหญ้าให้ขึ้นไว้นะครับ ให้ไก่เขาจิกกินนะครับ หญ้าตรงนี้จะไม่ได้เอาออกนะครับ ปล่อยให้ไก่เขาได้จิก คุ้ยเขี่ยได้กินนะครับ ได้เดินเล่นนะครับ ช่วงเย็นก็ เอาเข้าคอก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป พามาดู การเลี้ยงไก่ไข่นะครับไปจับ ไก่ไข่แล้วก็ไปซื้อนะครับ ไก่ไข่ราคาตัวละ แปดสิบบาทนะครับไก่สาวนะครับ ไก่สาว พร้อมไข่หวังว่าเลี้ยงต่ออีกสักหนึ่งเดือนหวังว่าคงจะ มีไข่ให้เห็นนะครับ ช่วงนี้ก็ให้หัวอาหาร ไก่ไข่ไปก่อนนะครับบำรุงไปก่อนนะครับ สี่สิบตัวตัวละแปดสิบ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวในเรื่องของโรงเรือนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนะครับเท่าไหร่นะครับในการเลี้ยงไก่ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ โรงเรือนก็โรงเรือน มีอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ พามาดู ไก่ไข่นะครับ หลังจาก ลงเลี้ยงปลาไปแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นเลี้ยงไก่นะครับ ทำเกษตร ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไว้รับประทานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะ ไม่ได้พลาดพลาดคลิปต่อๆไปนะครับของช่องเกษตรไทภู เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับในเรื่องของ มีการเลี้ยงด้วงนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับและการเกษตรทั่วไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิป หน้าครับผม